เข้ามาตอนแรกนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่เหมือนคลินิกเลยนะคะทุกคนเหมือนคาเฟ่มากค่ะทุกคนถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้าอยากจะปรึกษาพี่ๆนะคะ ก็มาปรึกษาตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งทุกคนก็ต้องอยากรู้จักนะคะ กับคุณหมออาร์มนะคะ เป็นคุณหมอประจำคลินิกของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมอ
น้องจูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจูนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Kanakorn Clinic ค่ะ เย้ เดิมทีนะคะที่นี่ก็เป็นกันกมลคลินิกค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เราปรับโฉมใหม่นะคะ เป็น Kanakorn Clinic ค่ะ ซึ่งจูนเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่เคยมาใช้บริการนะคะ แล้ววันนี้นะคะ จูนจะพาไปดูว่าข้างในนั้นนะคะ จะเป็นยังไง ต้องแอบกระซิบบอกนะคะว่าที่จูนสวยมั่นใจได้ขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่าที่นี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามจูนไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในนั้นจะสวยน่าใช้บริการแค่ไหนค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ข้างใน Kanakorn Clinic แล้วค่ะ ซึ่งเข้ามาตอนแรกนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่เหมือนคลินิกเลยนะคะทุกคนเหมือนคาเฟ่มากค่ะทุกคนถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดต้อนรับลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะจะสังเกตเห็นคอร์สแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้าอยากจะปรึกษาพี่ๆนะคะ ก็มาปรึกษาตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราจะมีที่นั่งนะคะ ไว้บริการลูกค้าค่ะ ระหว่างนั่งรอก็สามารถถ่ายรูปเก๋ๆรอได้เลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะจูนก็อยากจะรบกวนพี่หมออาร์มนะคะเล่าการใช้บริการที่ Kanakorn Clinic คร่าวๆให้ทุกคนฟังค่ะ
ได้เลยครับก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องจูนมากๆที่ไว้ใจให้พี่หมอดูแลมาเป็นปีกว่าแล้วเนาะใช่ไหมครับจริงๆน้องจูนเรียกได้ว่าสวยอยู่แล้วแหละอันเนี้ยมา
ค่ะ ปีกว่าค่ะ
touch up ให้แบบสวยยิ่งขึ้นไปอีก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
จริงๆก็มีคนเข้ามาในคลินิกก็จะมีปัญหาต่างๆกันเนาะทีนี้บรรยากาศที่หมอต้องการให้มันเกิดขึ้นอยากให้มันดูอบอุ่นไม่ได้อยากให้มันดูน่ากลัวเหมือนคลินิกสมัยก่อนสมัยนี้เนาะเทคโนโลยีอะไรมันเยอะขึ้นข้อมูลมันเยอะมากๆเลยแต่บางคนก็อาจจะยังมีข้อมูลที่เข้าใจไม่ถูกต้องหรือมีคำถามที่อาจจะอยู่ในใจเราไม่กล้าถามหมอก็จะเซตบรรยากาศขึ้นมาให้ทุกคนนะกล้าเข้ามาคุยมาดูว่าสิ่งที่เขากังวลหรือเป็นปัญหาตรงนั้นเนี่ยสามารถแก้ด้วยวิธีไหนบ้างก็จะเน้นในการดูแลเรื่องผิวพรรณความงามนะครับแต่ยังไม่มีศัลยกรรมเนาะก็จะดูแลตั้งแต่สิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าแก้มไม่กระชับแก้มมีความหย่อนคล้อยหรือว่าเหนียงหย่อนคล้อยอย่างเงี้ยครับก็สามารถดูแลได้รวมถึงปัญหาที่หลายคนรวมถึงน้องจูนอยากได้ด้วยก็คือ
ใช่
ผิวกายเราก็สามารถใช้การวิตามินดิบในการช่วยฟื้นฟูผิวตรงนี้ได้ด้วยตอนนี้วันนี้ที่ชวนน้องจูนมาเพราะเรามีเครื่องตัวใหม่ที่มาจากเกาหลี
ใช่ อืม ค่ะ
เป็นเครื่อง HIFU HIFU ที่หมอนำเข้าจะเป็นนำเข้าจากเกาหลีโดยตรง ชื่อเครื่องว่า Ultra Cell Q Plus เครื่องนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษเนื่องจากเขาจะมีหัว cartridge เฉพาะของเขานะครับ ซึ่งเป็น linear shot เดี๋ยววันนี้จะใช้ให้น้องจูนด้วย
เจ็บไหมคะ
บอกว่าเจ็บน้อยมากๆถ้าเทียบกับ
อ๋อโอเค
HIFU ยี่ห้ออื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอเลือกมาหมอลองหมดแล้วว่าโอเคหมอมันตอบโจทย์ เจ็บน้อยแล้วก็เห็นผลในเรื่องการยกกระชับนะครับ
ทุกคนคะเดี๋ยวจูนจะขึ้นไปทำสวยที่ชั้น2กันนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าบรรยากาศชั้น2จะเป็นยังไงค่ะตามจูนมาเลยค่ะโอ้โห ทุกคนสวยมากค่ะตรงนี้ถ่ายรูปก็คือปังค่ะไปดูกันค่ะชั้น2จะเป็นยังไง ค่ะไปค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศชั้น2นะคะสวยจริงทุกคนสวยมากเหมือนอยู่สปาเลยค่ะทุกคนดู แล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ในห้องที่เราจะมาทำ HIFU กันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกของจูนเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็เครื่อง HIFU ตัวนี้นะคะเป็นมาตรฐานเกาหลีค่ะเกาหลีเกาใจแล้วหนึ่งทุกคนค่ะทำแล้วเป็นสาวเกาหลีแล้วหนึ่งเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันนะคะ ทุกคนคะอันนี้คือทำแค่ข้างเดียวนะคะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลยค่ะว่าด้านนี้ยกกระชับขึ้นค่ะ
ครับก็น้องจูนทำเสร็จแล้วนะครับ ทั้งทรีทเมนต์หน้า
ค่ะ
HIFU กระชับแก้มเหนียง แล้วก็ drip วิตามินผิวสูตร Snow นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เล่าความรู้สึกให้ผู้ชมฟังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างในแต่ละหัตถการนะครับ
ค่ะก็สำหรับเริ่มต้นนะคะทรีทเมนต์ผิวก็ต้องบอกว่าสบายมากค่ะฟินๆนอนนวดหน้านะคะแล้วก็เครื่องที่2ก็คือ HIFU นะคะเป็นครั้งแรกของจูนนะคะก็ต้องบอกว่าเจ็บน้อยกว่าที่คิดมากค่ะพี่หมอตอนแรกคิดว่าจะเจ็บกว่านี้แต่อันนี้คือไม่เจ็บเลยและที่สำคัญนะคะก็ยกกระชับหน้าได้ทันทีเลยค่ะตอนนี้จูนรู้สึกว่ามัน
อืม อ่า กรอบหน้าดูชัดขึ้นอืม
ใช่ค่ะชัดขึ้นแล้วก็ยกกระชับขึ้นนะคะส่วน drip ผิวนะคะก็จูนทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะวันนี้ก็มา boost ผิวนะคะหลังจากนี้ประมาณ 3-5 วันเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันเปล่งปลั่งขึ้นทันทีเลยค่ะ
สำหรับสูตรที่น้องจูนเลือก drip วันนี้เป็นสูตร4นะครับหรือสูตร
ค่ะ
Snow White นะครับหลังจาก
สโนไวท์ ค่ะ
drip ไปประมาณ 2-3 วันผิวจะนุ่มลื่นขึ้น แล้วหลังจากนี้ผิวก็จะเริ่มกระจ่างใสขึ้นด้วยสำหรับคนที่ต้องการเข้ามาทำทรีทเมนต์หน้าหรือบำรุงผิวแบบน้องจูนนะครับสามารถติดต่อผ่าน inbox ของทางเพจนะครับหรือว่า LINE แอดนะครับแล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
มาเจอกับหมออาร์มค่ะ